คนยุคหินถือหอกและส่งเสียงคำรามเหมือนมนุษย์ถ้ำจริงหรือไม่ ไม่จริงเลยล่ะ เท่าที่เราได้ค้นพบ พวกเขารวมตัวกันและก่อร่างสร้างวัฒนธรรมที่แท้จริง ในตุรกี นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบปริศนาอายุกว่า 12,000 ปี ซึ่งจะพลิกโฉมประวัติศาสตร์ มันคือปฏิทินจักรวาลอันซับซ้อนที่สร้างจากวิหารหินขนาดยักษ์ ซึ่งอาจเป็นคำเตือนจากดวงดาว เรากำลังพูดถึงโกเบกลิเทเป้อยู่ แหล่งโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์นี้สร้างขึ้นก่อนสโตนเฮนจ์วงแหวนหินโบราณของเรา 6,000 ปี และท้าทายให้เราคิดว่าทำไมเราถึงคิดว่าอารยธรรมยุคหินถือกำเนิดและเจริญรุ่งเรือง นี่คือวิธีที่การค้นพบนี้สามารถเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โดยรวมของเราได้ ราว 1850 ปีก่อนคริสตกาล ดาวหางขนาดมหึมา หรือพูดให้ถูกก็คือเศษซากดาวหางจำนวนหนึ่งพุ่งชนโลก ท้องฟ้ามืดมน อุณหภูมิลดลง สัตว์ขนาดใหญ่สูญพันธุ์ไป และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของยุคน้ำแข็งขนาดย่อมที่กินเวลานานกว่า 1,200 ปี สถานที่ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าเกอเบกลิเทเปเคยเป็นที่อยู่อาศัยของกลุ่มมนุษย์ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์อันโกลาหลนี้ หลังจากเหตุการณ์นั้นพวกเขาเริ่มให้ความสนใจกับท้องฟ้ามากขึ้น เพื่อควบคุมเวลาให้มากขึ้นอีกนิด พวกเขาติดตามการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดาวเคราะห์ และดาวหาง นำไปสู่การสร้างปฏิทินสุริยะจันทรคติขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งเป็นที่แรกของโลก หากคุณได้ชมอนุสรณ์สถานยุคหินคลาสสิกแห่งนี้ คุณจะเห็นว่าเสาหินไม่ได้ว่างเปล่าทั้งหมด บางต้นมีรูปสลัก เช่นเสาหลักต้นนี้ที่มีรูปตัววีจำนวนมาก ปรากฏว่ามีตัววีอยู่ถึง 365 ตัว ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเป็นตัวแทนของวันในปีสุริยคติ หนึ่งในนั้นเป็นรูปตัววีห้อยอยู่บนคอนก ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งสุริยุปราคา เสาอื่นๆมีรูปสัตว์อันตรายสลักอยู่ เช่นสุนัขจิ้งจอก สิงโต แมงป่อง แร้ง บิดตัวและคลานอยู่ด้านข้าง มันต่างจากรูปแกะสลักยุคหินทั่วไป ตรงที่รูปแกะสลักเหล่านี้ไม่ใช่รูปสัตว์ที่กินได้อย่างกวางหรือแกะ หนึ่งในทฤษฎีคือภาพวาดเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ นักโบราณคดีบางคนเชื่อว่าภาพวาดเหล่านี้สะท้อนถึงความหวาดกลัวและความวุ่นวายที่อารยธรรมนี้เคยเผชิญมา เป็นความพยายามร่วมกันเพื่อทำความเข้าใจโลกอันน่าสะพรึงกลัวและคาดเดาไม่ได้ แดเนียล สตอร์เดอร์ นักโบราณคดีได้เน้นย้ำถึงภาพของแร้ง โดยกล่าวว่าภาพเหล่านี้เป็นตัวแทนของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ในบางวัฒนธรรมโบราณเชื่อกันว่าแร้งจะนำพาดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตไปยังอีกโลกหนึ่ง เธอเคยเห็นสัญลักษณ์ที่คล้ายกันนี้ในแหล่งโบราณคดีใกล้เคียง เพื่อทำความเข้าใจว่าเหตุใดทั้งหมดนี้จึงสมเหตุสมผล เราจำเป็นต้องเจาะลึกลงไปถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของสถานที่แห่งนี้ เกอเบกลีเทเปถูกค้นพบในปี 1994 โดยนักโบราณคดีชาวเยอรมัน คลาวด์ สมิธซึ่งตระหนักว่าเนินเขาทางตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกีนั้นไม่ใช่แค่เนินดินยุคหินใหม่ธรรมดา ใต้ฐานนั้นทีมของเขาได้ค้นพบวงหินขนาดใหญ่ที่รองรับเสาหนักถึง 20 ตัน การหาอายุด้วยคาร์บอนกัมมันตรังสีระบุว่าสถานที่แห่งนี้มีอายุราว 12,000 ปีทำให้เป็นสิ่งก่อสร้างพิธีกรรมที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยพบมา ซึ่งหมายความว่ามันมีมาก่อนพีระมิดอียิปต์มากกว่า 7,000 ปี การค้นพบนี้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการโบราณคดีในช่วงปลายยุคน้ำแข็ง มนุษย์ถูกมองว่าเป็นชนเผ่าเร่ร่อนดำรงชีวิตอยู่ด้วยพืชและสัตว์ป่า ไม่ได้สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยศิลปะเชิงสัญลักษณ์ และไม่ได้กำเนิดสิ่งที่เราเรียกว่าอารยธรรมในปัจจุบัน เรามักคิดว่าอารยธรรมเริ่มต้นจากการทำเกษตรกรรม จากนั้นก็หมู่บ้าน แล้วก็ปลูกพืชผล แต่สถานที่แห่งนี้กลับชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่น่าประหลาดใจกว่านั่นคือ มนุษย์ยุคแรกอาจไม่ได้รวมตัวกันเพื่อปลูกอาหาร แต่ว่ามารวมตัวกันเพื่อสักการะ ชมิตส์ไม่พบร่องรอยของบ้านเรือน เตาไฟ หรือการตั้งถิ่นฐานถาวร มีเพียงสิ่งของที่ใช้ในพิธีกรรมและการชุมนุมเท่านั้น สิ่งนี้ทำให้นักวิจัยเชื่อว่าจิตวิญญาณและพิธีกรรมชุมชนมาก่อน และเกษตรกรรมตามมาทีหลัง เพราะการสร้างสิ่งที่ใหญ่ขนาดนี้จำเป็นต้องมีคนหลายร้อยคนทำงานร่วมกัน ซึ่งในทางกลับกันก็จะจุดประกายความต้องการอาหาร การจัดองค์กรและโครงสร้างทางสังคม พูดอีกอย่างคือวัดมาก่อน จากนั้นก็หมู่บ้าน ตามมาด้วยฟาร์ม ตอนนี้เกอเบกลีเทเป้ไม่ได้ก่อให้เกิดการถกเถียงเพียงเพราะเก่าแก่เท่านั้น แต่เพราะว่ามันดูล้ำสมัยเกินไปสำหรับยุคนั้น และนั่นคือจุดที่ทฤษฎีที่ถกเถียงกันมากขึ้น เริ่มปรากฏขึ้น นักวิจัยบางคนเชื่อว่าเหล่าผู้สร้างโกเบกลีเทเป้ไม่ได้เป็นแค่นักล่าสัตว์และเก็บของป่ายุคดึกดำบรรพ์ที่ทดลองใช้เครื่องมือหิน พวกเขาอาจเป็นผู้สืบทอดความรู้โบราณ สิ่งที่เหลืออยู่ของอารยธรรมเก่าแก่กว่าที่มีอยู่ก่อนยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้าย แนวคิดนี้เชื่อมโยงกับสมมติฐานผลกระทบยังเกอร์ไดรยัส ซึ่งเป็นทฤษฎีที่ว่าดาวหางพุ่งชนโลกเมื่อประมาณ 1850 ปีที่แล้ว ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างฉับพลันและรุนแรง ตามมุมมองนี้ผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว ได้ถ่ายทอดความรู้ผ่านสัญลักษณ์ สถาปัตยกรรม และการบอกเล่าแบบปากต่อปาก และโกเบกลีเทเปอาจเป็นหนึ่งในสถานที่แรกๆที่สร้างขึ้นเพื่อบันทึกหรือเก็บรักษาความทรงจำ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง งานแกะสลักที่นั่นโดยเฉพาะสัญลักษณ์รูปสัตว์บนเสาไม่ใช่แค่ของตกแต่งเท่านั้น พวกมันอาจเป็นรหัสทางดาราศาสตร์ที่ใช้ติดตามกลุ่มดาวและปรากฏการณ์บนท้องฟ้า แต่เสาต้นหนึ่งอาจซ่อนความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเอาไว้ มันเรียกว่าหินแร้ง ซึ่งทำให้นักโบราณคดีต้องตะลึง บนนั้นคุณจะพบกับรูปร่างแปลกประหลาดผสมผสานกัน ได้แก่ชายไร้หัว นก และแมงป่อง สำหรับคนธรรมดา มันอาจดูเหมือนทำขึ้นมาแบบไม่ได้ตั้งใจ แต่นักวิจัยบางคนเชื่อว่าพวกมันเป็นภาพแทนกลุ่มดาวโบราณ เช่น สกอร์เปียส และชายไร้หัวเป็นสัญลักษณ์ของการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ บางคนถึงกับโต้แย้งว่านี่เป็นบันทึกที่เก่าแก่ที่สุด เท่าที่ทราบเกี่ยวกับการชนของดาวหาง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่กระตุ้นให้เกิด Younger Dryas และหากคุณกำลังสงสัยว่าอารยธรรมเก่าแก่ที่สาบสูญนี้คืออะไร พวกเขาถูกเรียกว่าแอตแลนติส หรือพูดให้เป็นกลางกว่านั้นก็คืออารยธรรม X นักทฤษฎีอย่างเกรแฮม แฮนค็อกบอกว่าวัฒนธรรมที่ก้าวหน้านี้ซึ่งถูกทำลายจากความโกลาหลที่เกิดจากการพุ่งชนของดาวหาง ได้ถ่ายทอดความรู้บางส่วนให้กับผู้รอดชีวิตทั่วโลก ในกรณีนั้น เกอเบกลีเทเปไม่ใช่จุดเริ่มต้นของอารยธรรม มันคือการเริ่มต้นใหม่ เอาล่ะ กลับมาที่เรื่องหินกัน เสาที่ 43 อาจดูเหมือนปฏิทินบนท้องฟ้าในตอนแรก แต่เมื่อนักดาราศาสตร์สร้างลวดลายท้องฟ้าที่ถอดรหัสจากภาพสลักขึ้นมาใหม่ พวกเขาก็พบภาพถ่าย snapshot ของท้องฟ้าที่แม่นยำ ย้อนหลังไปกว่า 13,000 ปี มันดูเหมือนจะแสดงถึงฝนดาวตก น้ำท่วมโลก และจุดจบอันน่าเศร้าของมนุษยชาติ หรือที่เรียกว่าชายไร้หัว งูที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินอาจเป็นสัญลักษณ์ของคลื่นยักษ์ หรือการทำลายล้างที่มาจากเบื้องล่าง แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เสาที่ 56 ดูเหมือนจะขยายความถึงหายนะเดียวกันนี้ ที่พวกเขาเรียกว่าความน่าสะพรึงกลัวของท้องฟ้า คุณเห็นสัตว์วิ่งหนี คลื่น ไฟที่ตกลงมา มันโชว์ภาพฝนดาวตกที่ชัดเจน แต่เดี๋ยวก่อน แม้เสาที่ 43 และ 56 อาจบันทึกความทรงจำเกี่ยวกับภัยพิบัติในอดีต แต่เสาที่ 18 อาจเป็นการพยากรณ์ หินก้อนนี้สื่อถึงกลุ่มดาวคนแบกน้ำ หากฟังดูคุ้นๆ บางทีมันอาจมาจากวลี ยุคแห่งอควาเรียส ซึ่งเป็นยุคที่เรากำลังมีชีวิตอยู่ในขณะนี้ ผู้ที่หลงใหลในเรื่องนี้บางคนเชื่อว่า นี่อาจเป็นคำเตือนสำหรับเรา ซึ่งอาจกำลังบอกเราว่าฝนดาวตกลักษณะเดียวกันจะพุ่งชนโลก ซึ่งคุณ ฉัน และพวกเราอาศัยอยู่ ยังไม่ต้องเครียดไป รู้หรือเปล่า นั่นคือความลับที่ทำให้เกอเบกลีเทเป้น่าหลงใหล ปัจจุบันนักโบราณคดีรู้ว่าเกอเบกลีเทเป้เคยเป็นส่วนหนึ่งของเขตศักดิ์สิทธิ์ที่มีขนาดใหญ่กว่ามาก ซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในชื่อทัสเทเปเลอร์ เครือข่ายโบราณสถานทั่วภูมิภาค แต่ละแห่งล้วนมีความลับและโครงสร้างเฉพาะตัว แต่เชื่อมโยงกันด้วยรูปแบบและแพทเทิร์นที่เหมือนกัน ในปี 2019 การขุดค้นเริ่มต้นขึ้นที่บริเวณนี้ ซึ่งอยู่ห่างจากเกอเบกลีเทเปหรือที่รู้จักกันในชื่อคาราฮันเทเปเพียง 64 กิโลเมตร และนี่คือจุดหักมุม นักวิจัยบางคนเชื่อว่าคาราฮันเทเปอาจมีอายุเก่าแก่กว่านั้น ต่างจากเกอเบกลีเทเปซึ่งดูเหมือนจะเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมเป็นหลัก คาราฮันเทเปมีร่องรอยของสิ่งก่อสร้างภายในบ้าน เช่นกำแพง เครื่องมือ และอาจรวมถึงบ้านเรือนด้วย และนั่นเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เพราะไม่ว่าสถานที่เหล่านี้จะเป็นผลงานของนักล่าสัตว์และเก็บของป่าผู้มากประสบการณ์ หรือผู้รอดชีวิตที่เก็บรักษาอารยธรรมก่อนยุคน้ำแข็งที่สาบสูญ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือบรรพบุรุษของเราไม่ได้แค่รอดชีวิตเท่านั้น พวกเขายังวางแผน ติดตาม และทำนายสิ่งต่างๆ พวกเขามีความสามารถ มีความสงสัย และเชื่อมโยงกับจักรวาลมากกว่าที่เราเคยยกย่องพวกเขาซะอีก